จากจังหวัดสระบุรีไม่พูดไม่ได้เพราะสจวิจักรโผใบอยู่ตรงนี้นี่มันร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือสาวเมืองนนท์ร่องน้ำแดงพายกับสุวรรณเลขาสุวรรณเลขาตกใจพายแหลมแซงกันมาพายอย่างนี้สบายสบาย
สบายสบายอย่างนี้บอกว่าเรือจักรลายสบายและเจอกับสาวเมืองนนท์ออกมาไม่สู้นะครับท่านผู้ชมเออพายสบายสบายครับดูว่าเรือสระบุรีก็พายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาอย่างนี้บอกว่าเที่ยวนี้ไม่มีปัญหาครับสาวเมืองนนท์บอกเที่ยวนี้ไม่เอาเอาเที่ยวหน้าจ้า
เอาเที่ยวหน้าจ้ามาดูดิว่าสาวสวยเมืองนนท์ครับจะสวยหรือไม่และยังสาวอยู่หรือไม่ตอนนี้เริ่มขยับใบพายครับมองไกลๆรู้สึกว่าในร่องน้ำน้ำเงินนั้นมาดีเสียเหลือเกินครับในนามสุวรรณเลขา
สุวรรณเลขานั้นก็ค่อนข้างชัดเจนครับเก๋ากว่ากระดูกดีกว่าและสุภาพบุรุษเต็มลำซึ่งต่างกันครับกับในนามของสาวเมืองนนท์ชื่อเรือก็บอกอยู่แล้วครับก็เป็นเรือดีจากนครนนทบุรีจากโรงเรียนกีฬานครนนทบุรีมีทั้งออกฝีพายสุภาพสตรี น้องๆเด็กๆลูกๆหลานๆและเยาวชนร่วมด้วยช่วยกันครับสุดกำลังให้แข็งกล้าแข็งแกร่งเพื่อที่จะไว้ต่อกรกับศัตรูที่จะมาเยือนกับการแข่งขันในยามประเพณีของนครนนทบุรีนะครับพี่น้องชนะแล้วพายแบบนี้เรียกว่าพายเพื่อ เก็บกำลังไว้ก่อนครับคู่ต่อสู้อันตราย
ก็ถือว่าเราต้องให้โอกาสครับน้องๆเยาวชนจากนนทบุรีครับเป็นเป็นเยาวชนครับก็ถือว่ายังนะครับกระดูกนั้นยังไม่ค่อยแข็งแต่สู้ด้วยน้ำใจครับต้องขอบคุณท่านนายกสมนึกชนะเดชากุลนะครับทีมงานจังหวัดนนทบุรีนะครับที่มาดูงานแล้วก็นะครับก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพยังไม่ไปยังไม่ไปเพราะว่าจะไปต่อไปดูงานที่กำแพงเพชรนะครับอีกสักครู่นะครับก็เรือทั้งสองลำก็ไหลเข้าเส้นชัยโดยสบายๆครับ
กรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือที่ชนะได้แก่เรือสุวรรณเลขาสระบุรีเป็นเรือชนะ